สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Bad Times Stories ช่องนี้มีแต่คดีดังอีกครั้งนะคะ และท่านผู้ชมทุกท่านคะ จากคลิปที่แล้วที่เราได้นำเสนอไทม์ไลน์การหายตัวไปของ gabby petito ดาวอีกดวงแห่งโลกโซเชียล จากเหตุการณ์ที่เธอออกเดินทางจากบ้านพร้อมแฟนหนุ่มซึ่งเป็นคู่หมั้น นาย brian laundrie เธอและแฟนหนุ่มได้เดินทางท่องเที่ยวโดยรถแวน และอัพทั้งคลิปและรูปภาพที่ดูมีความสุขมากๆเลยนะคะบนโลกโซเชียล และมีคนติดตามดูพวกเขาทั้งคู่มากมาย แต่เราไม่รู้เลยว่าภายใต้ความหวานชื่นบนโลกโซเชียลนั้นซ่อนอะไรไว้บ้าง เพราะในเวลาต่อมาก็มีข่าวว่า gabby หายตัว โดยมีผู้ต้องสงสัยคือแฟนหนุ่มของเธอ ที่เขากลับบ้านหลังจากที่เธอหายตัวไปแต่เพียงผู้เดียว อีกทั้งยังไม่ยอมให้ข้อมูลใดๆกับเจ้าหน้าที่อีกด้วย เมื่อข่าวนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่โต เพราะผู้คนต่างให้ความสนใจ จนเกิดเป็นกระแสดราม่าระหว่างเชื้อชาติ ที่มีชนพื้นบ้านบางคน หรือนักข่าวบางส่วนกล่าวว่า ถ้าหากคนที่หายไปไม่ใช่สาวผิวขาว ผมสีทอง และมีตาสีฟ้าเหมือน gabby เรื่องนี้ก็คงจะไม่ดูน่าสนใจ และทุกคนก็คงจะไม่ส่งกำลังใจให้แบบนี้ เพราะตามข้อมูลในช่วงที่ gabby หายตัวไป ก็ยังมีผู้คนอีกหลายรายที่หายไป แต่ก็ไม่ได้รับความสนใจเช่นนี้ โดยเฉพาะผู้คนที่มีเชื้อชาติอื่นๆ จริงๆ ฟังๆดูก็น่าจะเป็นความน้อยใจนะคะ ซึ่งเราก็เข้าใจค่ะ แต่จะทำยังไงได้ก็ในเมื่อเรื่องนี้มันดำเนินความโด่งดังมาจนถึงตอนนี้ไปแล้ว และก็อาจจะเป็นเพราะเหตุการณ์ที่มีผู้คนสนใจมากมายอย่างนี้ ทางการจึงต้องเร่งสืบสวนและหาความจริง จากการหายตัวไปของสาวน้อยรายนี้ จนกระทั่งมีการค้นพบซากศพของเธอในวันที่ สิบเก้า กันยายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด และมีการพิสูจน์การตายของเธอได้ว่า เธอโดนฆาตกรรมด้วยการถูกบีบหรือรัดคอ โดยก่อนหน้าที่จะพบศพของเธอ ทางครอบครัวของคู่หมั้นหนุ่ม ก็โดนสังคมกดดัน ประท้วง ประณาม ทั้งต่อหน้าและผ่านสื่อโซเชียล เนื่องจากทุกคนได้ทราบกันดีว่า ทางครอบครัวของแฟนหนุ่มรอนดรีนี้ ไม่ได้ให้ข้อมูลใดๆแก่เจ้าหน้าที่เลยนะคะ รวมถึงเมื่อสืบถึงพยานบุคคล แล้วก็พยานแวดล้อมที่ผ่านมา สังคมก็ยิ่งตั้งข้อสงสัยว่า ครอบครัวนี้อาจจะมีส่วนรู้เห็นถึงเหตุการณ์ฆาตกรรมของสาวน้อย gabby petito จนในวันที่ สิบสาม กันยายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นายไบรอันก็โดนแจ้งจากเจ้าหน้าที่ให้เป็นผู้ต้องสงสัยในคดีนี้ โดยอาจจะดูจากข้อมูลและไทม์ไลน์ต่างๆ ก่อนที่เขาจะกลับมาบ้านโดยที่ไม่มี gabby กลับมาด้วย แต่ก่อนที่เหตุการณ์ทุกอย่างจะกระจ่างว่ามันใช่อย่างที่ทุกคนสงสัยและก็คิดกันไปหรือไม่ แฟนหนุ่มของเธอ brian laundrie ก็หายตัวไปค่ะ พ่อแม่ของเขาบอกว่าเขาออกจากบ้านไปในวันที่ สิบสาม กันยายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เพื่อที่จะไปตั้งแคมป์แล้วก็เดินป่าที่เขตสงวนแห่งชาติ คาร์ตันรีเซิร์ฟ เมืองนอร์ทพอร์ต รัฐฟลอริดา ต่อมาในวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทางครอบครัวของไบรอันก็บอกว่าติดต่อเขาไม่ได้มาสามวันแล้ว จึงเข้าแจ้งความคนหาย และด้วยสถานการณ์นี้ก็ยิ่งทำให้ไบรอันน่าสงสัยมากขึ้น ทางหน่วยเจ้าหน้าที่ได้ทำการออกสืบค้นเพื่อตามหาไบรอันอย่างหนักหน่วงและทุ่มเท ระดมทั้งกำลังคนสุนัขดมกลิ่น หลายหน่วยงานสนธิกำลังทีมตอบโต้ฉุกเฉิน นายอำเภอในเขตซาราโซตาและเขตลี รวมทั้งหน่วยเคลื่อนที่ค้นหารอนดรีในบริเวณอุทยานมายคาฮัชี ครีก ซึ่งเป็นจุดที่พบรถของรอนดรีจอดเอาไว้ ซึ่งในขณะที่คาร์ตันรีเซิร์ฟนี้มีพื้นที่กว่า สองหมื่นห้าพัน เอเคอร์ ในเขตซาราโซตา รัฐฟลอริดา ที่ชาวพื้นเมืองอย่างนายอลันแม็กเวนใช้เวลาถึง สามสิบ ปีในการสำรวจพื้นที่ และเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าพื้นที่ดังกล่าวค่อนข้างมีความอันตราย และมีภัยคุกคามต่อมนุษย์จากสัตว์ร้าย ซึ่งไม่ว่าใครก็ตามที่เข้าไป ไม่น่าจะมีความปลอดภัยในทุกทางค่ะ แต่ทุกหน่วยงานก็มุ่งไปที่นี่ เพราะเชื่อว่านายรอนดรีได้เดินทางเข้าไปที่นี่แล้ว จากการที่เห็นรถมัสแตงสีเงินของเขาจอดอยู่ที่นั่นในวันที่ สิบสี่ กันยายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในระหว่างที่ทุกคนกำลังหาตัวของไบรอันรอนดรีอยู่นั้น วันที่ สิบเก้า กันยายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ได้เจอซากศพของเพติโท และทราบผลเป็นที่แน่นอนแล้วว่าเธอโดนฆาตกรรมด้วยการรัดและการบีบคอ ทีมหน่วยค้นหาทุกหน่วยยังคงทำงานอย่างหนักค่ะ ด้วยสถานการณ์ความสนใจของฝูงชนที่ต้องการทราบคำตอบ แต่จนเวลาล่วงเลยไปแล้วถึง สามสิบ กว่าวัน ก็ยังไม่มีวี่แววของนายรอนดรี เหตุพลิกผันในระหว่างการค้นหานายรอนดรีที่ยาวนานนี้ได้เกิดขึ้น เมื่อพ่อแม่ของนายรอนดรีได้อาสาแจ้งขอเข้ามาร่วมค้นหาลูกชาย ในวันที่ สิบเก้า ตุลาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยได้เดินทางมาที่วนอุทยานมยัคคาฮชีครีก ในเช้าวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็ได้ดำเนินการติดตามไปอย่างใกล้ชิด ตามระยะทางที่ทั้งสองออกแกะรอยตามหาไบรอัน ลูกชายของพวกเขา จนกระทั่งในเวลาประมาณเที่ยงวัน พ่อแม่ของนายรอนดรีกลับเป็นคนที่หาซากศพของนายรอนดรีเจอ โดยได้แจ้งเจ้าหน้าที่ว่าได้พบสิ่งของเป็นกระเป๋าเป้และสมุดโน้ตของเขาตกอยู่ใกล้ๆ และเมื่อได้นำชิ้นส่วนฟันของเขาไปตรวจสอบ ก็ได้รับผลในวันถัดมาว่าเป็นชิ้นส่วนของนายรอนดรีจริงๆ เพียงแต่ว่ายังไม่ทราบสาเหตุการเสียชีวิตว่าเขาได้เสียชีวิตด้วยเหตุใด เอาละสิคะงานนี้งงกันทั้งตำบลเลยทีเดียว เพราะกองทัพทีมค้นหาที่แทบจะยกกันมาทั้งประเทศ ใช้เวลากว่า สามสิบ วัน เข้าค้นหาทั้งบนบก ทางอากาศและทางน้ำ ใช้กำลังทั้งคนและสุนัขดมกลิ่นก็ยังหาไม่เจอ แต่ด้วยอานุภาพความรักของพ่อและแม่ของนายรอนดรี พวกเขาใช้เวลาไม่ถึงครึ่งวัน ดันเจอง่ายๆซะงั้นนะคะ ถ้าจะคิดแบบคนโลกสวย ก็คงต้องบอกว่ายินดีด้วยที่สามารถหานายรอนดรีเจอได้แบบง่ายๆแบบนี้ แม้จะเจอเป็นซากศพ แต่ก็คงจะดีกว่าการคว้าน้ำเหลว และไม่ได้รู้ว่าเขาหายไปไหน ที่สำคัญทีมค้นหาก็คงถอนใจโล่งอก และก็คงบ่นไปตามๆกันว่า ถ้าให้พ่อแม่เขามาหา งานก็คงจะง่ายแบบนี้มาตั้งนานแล้ว คงจะไม่ต้องเสียเวลาเสียพลังคน พลังเครื่องกล พลังสัตว์สี่ขา อีกทั้งยังต้องมาระวังอันตรายจากสัตว์ร้ายในวนอุทยานแห่งนี้ด้วย ให้พ่อแม่เข้ามาตั้งแต่แรกก็จบไปตั้งนานแล้ว แต่เชื่อเถอะว่าสำหรับคนที่ติดตามข่าวนี้มาตั้งแต่ต้น รวมถึงเจ้าหน้าที่และนักสืบที่เป็นนักสืบจริงๆ หรือนักสืบโซเชียลอย่างพวกเราก็คงจะไม่คิดแบบนั้นหรอก จริงไหมคะ แหมอะไรกัน คนเป็นร้อยทำงานมาทั้งชาติยังหาไม่เจอ คุณพ่อคุณแม่มาแป๊บเดียว เจอง่ายๆซะอย่างนั้น ยังไงยังไงก็ทะแม่งทะแม่งอยู่นะคะท่านผู้ชม แล้วจะให้คนที่ขี้สงสัยอย่างพวกเรานั่งงงๆ อยู่เฉยๆก็คงไม่ได้ เลยขอไล่เหตุการณ์ว่าทำยิ่งไรกันนะ ทั้งพ่อและแม่ถึงได้เจอซากศพนี้ง่ายดายในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม ทั้งๆที่ผู้คนออกตามหาเขามานานกว่า สามสิบ วันก็ไม่ประสบผลสำเร็จ หลังจากที่ได้ค้นเจอซากศพของนายไบรอันโดยพ่อแม่ของเขาเป็นผู้นำทางแล้ว สตีฟ เบอร์โทริโน ทนายความของครอบครัวรอนดี้ก็กล่าวว่าพ่อแม่ของชายหนุ่มเดินทางไปที่อุทยานแห่งชาติทันทีที่เปิดให้บริการอีกครั้งเพื่อช่วยค้นหาและพบสิ่งของเหล่านี้โดยบังเอิญ ส่วนบริเวณที่พบศพก็เป็นจุดที่เคยแจ้งเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายก่อนหน้านี้แล้ว อุ๊ยตายหมายบุตรดา พอได้ฟังคุณทนายเขาพูดแบบนี้แล้ว ก็คงจะหมายความเป็นในๆว่า ประชาชนคนตามข่าวและเจ้าหน้าที่จะมาสงสัยอะไรมากมาย ถ้าพ่อแม่เขาจะหาเจอลูกเขาด้วยตัวเองแบบนี้ ก็เคยบอกไปแล้ว พวกคุณต่างหากที่ทำงานกันยังไง ถึงใช้เวลาหาตั้งกว่า สามสิบ วันก็ยังหาไม่เจอ แม่ถ้าพวกเราอยู่ในเหตุการณ์ก็คงจะได้เหลือบตาไปเห็นเจ้าหน้าที่ทำหน้าเวอร์ๆไปตามๆกัน คงจะยืนเกาหัวแกรกๆแล้วก็ส่งสายตาถามกันว่า เออ ก็แล้วทำไมถึงหาไม่เจอง่ายๆแบบพ่อแม่เขาละฟะ โดยก่อนหน้านี้นายไมเคิลแมคเฟอร์สัน หัวหน้าทีม เอฟ บี ไอ สำนักงานแทมปา แถลงว่าเจ้าหน้าที่พบศพและสิ่งของที่พบ รวมถึงคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กของนายรอนดรี บริเวณที่เคยมีน้ำท่วมขัง คาดว่าศพคงจะอยู่ตรงนั้นมาระยะหนึ่งแล้ว แต่เราหาไม่เจอ และพอมาถึงตรงนี้ ทางแอดมินก็ต้องขออนุญาตแจ้งว่า ในส่วนของคำว่าโน้ตบุ๊กซึ่งมีอยู่ในข่าว เมื่อแปลเป็นภาษาไทยของเรานั้น ก็จะสามารถแปลได้ด้วยคำว่าสมุดบันทึก หรือว่าคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะคะ ซึ่งในตอนนี้ทางแอดมินเองก็ยังไม่ได้ความแน่ชัดถึงหลักฐานชิ้นนี้ ว่าเป็นสมุดบันทึกหรือว่าเป็นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ก่อนนะคะ ส่วนนายจอร์จเทเลอร์ โฆษกตำรวจนอร์ทพอร์ต กล่าวว่าพบศพอยู่ลึกเข้าไปในเขตสงวนแห่งชาติครอทันประมาณ สามถึงห้า กิโลเมตร หรือใช้เวลาเดินทางประมาณ สี่สิบห้า นาทีจากปากทางเข้าวนอุทยานไมยาคาชีครีก ซึ่งจากข้อมูลนี้ก็ถือว่าไม่ได้ไกลจากทางเข้ามากนักนะคะ ก็ให้เราสงสัยอีกแล้วว่า คนเกือบร้อยทำไมหาไม่เจอ นี่ถ้าเป็นบ้านเราคงได้คิดกันว่าเจ้าป่าเจ้าเขาท่านบังตาแน่ๆเลยค่ะ และตามข่าวก็ยังบอกว่าในตอนที่พ่อแม่ของเขาออกตามหา เจ้าหน้าที่เองก็ได้บอกว่าเดินตามประกบอย่างใกล้ชิด เมื่อเดินลึกเข้าไป นายคริส พ่อของรอนดรีเดินออกจากเส้นทางเดินป่า และเดินซิกแซกไปทางอื่น โดยเจ้าหน้าที่ก็ทำแบบเดียวกัน ขณะที่นางโรเบอร์ตา แม่ของรอนดรีเดินไปตามทางเดินปกติ จนกระทั่งเมื่อถึงจุดหนึ่ง นายคริสพ่อของไบรอันก็พบสิ่งที่เขาเรียกว่ากระเป๋ากันน้ำ ซึ่งมีสีขาวและวางอยู่ในพุ่มไม้หนาม ในป่าห่างจากทางเดินประมาณ หก เมตรหรือมากกว่านั้น แต่นายคริสไม่อยากหยิบขึ้นมาเอง เพราะต้องการให้เจ้าหน้าที่มาเห็นซะก่อน ส่วนกระเป๋ากันน้ำ ไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่แถวนั้นจึงหยิบขึ้นมา จากข้อความนี้ก็สังเกตได้ว่า ตอนที่พ่อของไบรอันมาเจอของเหล่านี้ แสดงว่าเขาไม่ได้อยู่กับเจ้าหน้าที่ เอาอีกแล้วค่ะ มีเรื่องให้พวกขี้สงสัยแบบพวกเราได้สงสัยกันอีกแล้ว หลังจากนั้นไม่นาน ก็พบเจ้าหน้าที่ซึ่งตรวจดูสิ่งของในกระเป๋า และเขาก็ให้ดูภาพสิ่งของในกระเป๋า ซึ่งถ่ายไว้ด้วยโทรศัพท์มือถือ ขณะเดียวกันนั่นเอง สิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น พ่อแม่ของลอนดรีได้รับแจ้งว่าพบศพอยู่ใกล้กับกระเป๋าเป้ และขอให้พวกเขาออกจากเขตของวนอุทยาน และหลังจากที่ได้พบซากศพนี้แล้ว แมคเฟอร์สันกล่าวว่าทีม เอฟ บี ไอ เมืองเทมปาคงจะต้องใช้ทรัพยากรด้านนิติวิทยาศาสตร์ทั้งหมด เพื่อตรวจสอบพื้นที่ และมีแนวโน้มว่าทีมอาจจะต้องอยู่ในพื้นที่เกิดเหตุอีกนานหลายวัน ถึงแม้จะมีคำถามเกิดขึ้นมากมาย แต่ก็ยังไม่สามารถหาคำตอบได้ในขณะนี้ โดยที่พวกเราสามารถสรุปได้ว่า เจ้าหน้าที่ได้พบศพหลังจากรอนดรีหายตัวไปเป็นเวลา สามสิบเจ็ด วัน โดยมีพ่อและแม่ของเขาเป็นคนนำทาง นับตั้งแต่วันที่พ่อแม่ของเขาพบเห็นลูกคนนี้ครั้งสุดท้าย ขณะที่ออกจากบ้าน และบอกว่าจะไปวนอุทยานในท้องถิ่น กระทั่งได้ผ่านเวลาไปสามวัน พ่อแม่ไม่สามารถติดต่อรอนดรีได้ พวกเขาจึงแจ้งความวันที่ สิบเจ็ด กันยายนว่าลูกหายตัวไป โดยที่ลูกของเขาไม่ได้นำโทรศัพท์มือถือ หรือกระเป๋าสตางค์ไปด้วย ทั้งสองร้อนใจและเป็นห่วงว่าลูกอาจจะไปทำร้ายตัวเอง ซึ่งก็ทำให้พวกเราสงสัยเพราะมีความขัดแย้งตรงนี้ก็คือ หลังจากที่ทั้งสองแจ้งความคนหายแล้ว ก็เก็บตัวเงียบและไม่ได้ให้ความร่วมมือในการค้นหากับเจ้าหน้าที่ ในขณะที่เจ้าหน้าที่ได้ออกค้นหากันอย่างหนักหน่วง เราเองก็ไม่เข้าใจในความย้อนแย้งนี้เหมือนกันนะคะ จนกระทั่งทั้งสองได้ออกมาเสนอตัวตามหาลูกตัวเองในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม โดยให้เหตุผลกันคนสงสัยว่า ก็เพราะก่อนว่าหน้านั้นอุทยานยังไม่เปิด ทั้งสองคนรอให้อุทยานเปิดในวันพุธจึงได้เข้ามาและให้ความร่วมมือ ซึ่งยังไงยังไงก็ฟังดูแปลกๆอยู่ดี จริงไหมคะ และสิ่งที่ดูแปลกไปกว่านั้นก็อย่างที่บอกไป ว่าพอเข้ามาปุ๊บก็เจอปั๊บ ทั้งที่ทีมค้นหาเข้าหากันมาตั้งนานเป็นเดือนแล้วก็ยังไม่พบอะไร พ่อแม่ของเขาเล่าว่า เนื่องจากตอนที่ออกจากบ้านไป ไบรอันมีอาการหงุดหงิดและหัวเสียอย่างเห็นได้ชัด แต่พ่อแม่ของเขาไม่สามารถห้ามได้แม้ว่าจะเป็นห่วงมากมายเพียงไรก็ตาม ลูกชายของเขามีอายุ ยี่สิบสาม ปีแล้ว และพ่อแม่ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะห้ามไว้ไม่ว่าจะด้วยกรณีใด พ่อแม่ของเขาได้กล่าวเอาไว้อย่างนั้น ในส่วนของทีมสืบสวนสอบสวน ก่อนหน้านี้ได้เข้าไปค้นหาด้วยการใช้รถ เอ ที วี สุนัขดมกลิ่น และโดรนค้นหารอนดรีในอุทยานแห่งชาติ เพื่อค้นหาหลักฐานและข้อมูลมาปะติดปะต่อกรณีของเพติโต แต่การค้นหาเป็นไปด้วยความยากลำบาก เพราะสภาพภูมิประเทศเต็มไปด้วยหนองน้ำและป่าทึบ ทำให้ทีมค้นหาอาจได้รับอันตรายจากจระเข้และงู อีกทั้งสัตว์ร้ายต่างๆ รวมถึงต้องเดินลุยเส้นทางเดินป่าและปั่นจักรยานที่มีน้ำท่วมขัง พวกเขาได้พยายามเต็มที่ก่อนหน้าที่จะได้เจอซากศพของไบรอัน ตำรวจเมืองนอร์ทพอร์ตยังขอความช่วยเหลือจากทีมประดาน้ำสิบนาย ซึ่งมีความเชี่ยวชาญด้านการดำน้ำในพื้นที่ที่มีสภาพน้ำขุ่นจนมองไม่เห็น โดยใช้เทคโนโลยีและอุปกรณ์พิเศษ โดยมีการช่วยดำน้ำลึกได้และค้นหาอยู่หลายวันด้วยกัน แต่ก็ไม่พบอะไรเลย เมื่อมีความยากลำบากในการค้นหาถึงขนาดนี้ แล้วพ่อแม่ของเขาหาเจอง่ายๆได้อย่างไร ทำไมถึงเพิ่งเข้ามาร่วมมือ หรือว่าทั้งสองสร้างหลักฐานเท็จ ใช่หรือไม่ มีคำถามอีกมากมายที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะในทางโซเชียลขณะนี้ และทุกคนก็ยังรอคำตอบ รวมถึงผู้ประท้วงที่ยังประท้วงหน้าบ้านครอบครัวนี้ ตั้งแต่ทราบข่าวการหายไปของ petito และแม้จนกระทั่งเวลาที่ได้พบซากศพของลอนดรีแล้ว แต่ก็ยังคงสงสัยอยู่จนไม่ยอมไปไหน และก็อย่างที่บอกไป แม้ว่าจะเจอซากศพที่พิสูจน์ได้แล้วว่าเป็นของ brian laundrie แต่ก็ยังไม่สามารถทราบสาเหตุการตายของเขาได้ว่าตายด้วยอะไร คนในพื้นที่บางคนก็สันนิษฐานกันไปต่างๆนานา บางก็ว่าแถบที่พบซากศพของไบรอันนั้นมีสัตว์ร้ายอาศัยอยู่มากมาย ใครก็ตามที่ไปแถวนั้นไม่มีทางรอด บางก็ว่าเขาอาจจะจมน้ำ เพราะก่อนที่พ่อแม่ของเขาจะมาเจอซากศพ ร่างของเขาจมอยู่ใต้น้ำ และนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมทีมค้นหาถึงหาร่างของเขาไม่เจอ และเป็นไปด้วยความยากลำบากก่อนที่พ่อแม่ของเขาจะมาเจอในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม โดยในเวลาที่พ่อแม่ของเขาได้หาเขาเจอได้อย่างง่ายดายนั้น ก็เพราะว่าน้ำตรงแถบนั้นได้ลดลงบ้างแล้ว แต่ตรงในจุดนี้ก็ยังมีเจ้าหน้าที่บางคนได้แย้งว่า ถ้าหากซากศพได้อยู่ใต้น้ำจริงๆ พวกเรามีทั้งทีมประดาน้ำ มีกระทั่งใช้สุนัขดมกลิ่น ก็น่าจะหาเจอ เพราะสำหรับสุนัขดมกลิ่น แม้ว่าจะอยู่ในน้ำ ก็อาจจะมีกลิ่นลอยมาปะปนได้ แต่ก็อย่างว่านะคะ ทุกคนก็ได้แต่ตั้งข้อสงสัย เพราะสุดท้ายหลังจากที่หาซากศพของไบรอันเจอ ครอบครัวของเขาก็ได้ปิดประตูบ้านและขอความเป็นส่วนตัว ไม่ขอตอบคำถามอะไรจากฝ่ายไหนทั้งนั้น เรื่องราวที่น่าเศร้าและพลิกผันของ gabby petito และ brian laundrie จะเป็นอย่างไร พวกเราก็คงจะต้องติดตามกันต่อนะคะ คดีนี้ท่าทางจะเป็นมหากาพย์เล็กๆ ที่พวกเราหวังว่าจะคลี่คลายในเร็ววัน ตามข้อมูลข่าวได้บอกว่าทางด้านครอบครัวของไบรอันบอกว่าจะยังไม่จัดงานศพของเขาและรอผลที่ชันสูตรหาสาเหตุการตายที่แท้จริง ซึ่งในตอนนี้ทีมชันสูตรก็กำลังพยายามอย่างเต็มที่ และไม่ว่าผลจะออกมาอย่างไร ไม่ว่าจะเจอซากศพทั้งสองคนแบบไหน เรื่องนี้จะมีเงื่อนงำอะไรมากไปกว่านี้หรือไม่ ก็ถือว่าคดีนี้สร้างความสะเทือนใจและเศร้าใจแก่พวกเรามากๆเลยนะคะ ในความคิดส่วนตัวของแอดมินก็ยังเชื่อว่าทั้งสองคนคงจะรักกันจริงๆ แต่ด้วยสาเหตุบางอย่างที่อาจจะพลั้งเผลอจนเกิดเหตุและทำให้เรื่องบานปลายแบบนี้ ไม่ว่ายังไงแอดมินก็ขอภาวนาให้คดีนี้จบลงอย่างคลี่คลาย และยุติธรรมต่อทุกฝ่ายนะคะ และในคลิปนี้ Bad Times Stories ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ได้รับฟังมาจนถึงตอนนี้ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยและขอให้ทุกท่านแนะนำติชมได้เพื่อนำไปปรับปรุงต่อไปในอนาคตค่ะ ถ้าหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ